ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชมพูนุช วรากุลวิทย์นะคะ เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาเคมี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ เริ่มจากตัวเองก็อยู่ในวงการเคมีที่เคมี มันก็รู้สึกว่าเราผลิตของเสียเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็รู้สึกว่า ถ้าเกิดเราอยู่ไปอย่างเงี้ยวันใดวันหนึ่งก็อาจจะทำให้เราป่วยเนาะก็เลยเริ่มมาดูของใกล้ตัวอย่างเงี้ยเอ๊ะทำไมของใกล้ตัวเราสามารถเปลี่ยนเป็นเคมีในธรรมชาติได้ไหมตื่นมาก็เริ่มดูเลยว่าเอ๊ะเราใช้อะไรที่เป็นผลิตภัณฑ์เคมีบ้างก็พบว่าจริงๆทุกคนใช้ผลิตภัณฑ์เคมีในชีวิตประจำวันค่อนข้างที่จะเยอะมากไม่ว่าจะเป็นใช้ทั้งสบู่ยาสีฟันอาบน้ำอะไรเงี้ยสรุปว่าเราสัมผัสกับเคมีในชีวิตประจำวันเยอะมากก็ค่อยๆแกะว่าทำยังไงถึงจะลดเคมีสังเคราะห์ให้ได้มากที่สุดแล้วก็เหลือเอามาใช้ให้ได้น้อยที่สุดเลยใช้เคมีธรรมชาติเนี่ยมาช่วยแทนเป็นหลักอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้คือทุกคนเนี่ยพยายามเอาเคมีสังเคราะห์ก็คือเราต้องไปนั่งสังเคราะห์ขึ้นมาเพื่อให้ได้คุณสมบัติที่เราต้องการมาใช้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่มีใครไปนั่งปลูกต้นไม้เราได้สารออกฤทธิ์ชนิดนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยเราต้องการให้มันปริมาณเยอะๆแล้วก็ทำไงดีก็ไปดูว่ามันเป็นอะไรในธรรมชาติแล้วก็สังเคราะห์ขึ้นมาเลยลอกเลียนแบบธรรมชาติเลยแต่คราวนี้ในประเทศไทยของเราอ่ะมันมีต้นไม้มีสมุนไพรค่อนข้างที่จะเยอะที่มันดีอยู่แล้วแต่ว่าไม่มีใครเห็นคุณค่าที่จะเอามาใช้จริงๆจังๆอย่างเงี้ยเราก็เลยไปแกะรอยว่า บางอย่างที่มันมีอยู่แล้วอย่างเงี้ยในธรรมชาติทำไมเราไม่เอามาใช้แทนที่จะไปเลือกใช้เคมีสังเคราะห์อย่างเงี้ยค่ะ เปิดเพจนะคะเพื่อให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับวิธีการทำผลิตภัณฑ์ธรรมชาตินะคะชื่อเพจนักเคมีหัวใจสีเขียวนะคะเป็นเพจใน Facebook ค่ะ เราก็จะมาทำน้ำยาบ้วนปากสมุนไพรธรรมชาติกันนะคะ วิธีการก็คือให้ต้มน้ำเดือดนะคะอบเชยใส่เยอะๆเลยประมาณ 2-3 กำมือนะคะส่วนกานพลูนะคะใส่ไม่ต้องเยอะใส่1กำมือโรสแมรี่ตัวนี้ใส่แค่หยิบมือเดียวนะคะถ้าใส่เยอะบอกเลยว่าขม ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ถ้าอยากได้รสแบบเผ็ดซ่าแบบที่น้ำยาบ้วนปากในตลาดเนี่ยเขาใช้ก็คือใช้น้ำมันหอมระเหย peppermint food grade เนาะ ใส่เข้าไปแค่1หยดนะคะ จะมีรสเผ็ดซ่ามากเลย ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทำน้ำยาบ้วนปากสมุนไพรแท้ 100% ค่ะ ก็คือเป้าหมายเนี่ยมันเริ่มจากจริงๆอาจารย์ก่อนที่มาทำตัวนี้อาจารย์ทำวิจัยมาก่อนเรื่องการลดคาร์บอนไดออกไซด์หรือว่าแก๊สเรือนกระจกในภาคอุตสาหกรรมพอเราทำไปโอ้มันนานนะกว่าเราจะวิจัยเสร็จหนึ่งเรื่องแล้วได้งานมาใช้เนี่ยสามารถลดคาร์บอนไดออกไซด์ได้ 12% นะจากอุตสาหกรรมแต่ 12% เนี่ยใช้เวลาวิจัยอย่างน้อยเนี่ยผ่านมาแล้ว4 ปีเนี่ยถึงจะได้ผลงานออกมาจากชิ้นหนึ่งก็เลยไปนั่งคิดเฮ้ยถ้าเกิดเราใช้เวลา4 ปีนะ ผู้คนช่วยกันปลูกต้นไม้อะทำไมแล้วทำไมไม่มีคนสนใจแค่เรื่องง่ายๆเป็นเรื่องที่พึ่งพาตัวเองได้อะไรเงี้ยแล้วก็ให้ผลที่ยิ่งใหญ่นะแล้วก็เห็นได้ชัดอย่างเงี้ยการปลูกต้นไม้เนี่ยมันลดคาร์บอนไดออกไซด์ได้จริงนะคะเป็นอย่างเดียวเป็นกระบวนการอย่างเดียวที่ effective มากก็คือมีประสิทธิภาพมากเนื่องจากไม่มีกระบวนการไหนเลยที่สามารถเปลี่ยนคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเป็นอาหาร มีแต่ต้นไม้เท่านั้นอะไรเงี้ยด้วยเป้าหมายที่ว่าเราจะบอกคนบอกว่าคุณก็แค่ปลูกต้นไม้ให้ใกล้มือคุณที่สุดมาช่วยกันปลูกต้นไม้ดีกว่า จริงๆเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายแต่ว่า อยากให้คนมาตรงเนี้ยได้มาเห็นอะไรแล้วเกิดแรงบันดาลใจแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่แต่ละคนน่ะให้ทำสิ่งเล็กๆที่ตัวเองทำได้ อาจารย์ก็ทำในสิ่งเล็กๆที่อาจารย์ทำได้แล้วก็พบว่าสุดท้ายวันหนึ่งอ่ะพอเราตั้งใจทำไปเรื่อยๆอ่ะมันเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ ได้ ไม่ใช่กับตัวเองก็คือเราสามารถสร้างประโยชน์ให้กับผู้คนได้ จริงๆดีใจมากนะคะที่ Ecotopia เนี่ยพยายามสร้างพื้นที่ที่สร้างแรงบันดาลใจที่จะทำให้โลกนี้เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นด้วยกันนะคะ ถ้าย้อนกลับไปได้เอ้ยถ้าเกิดมีพื้นที่ที่ทำให้เราได้ไปเรียนรู้ได้ไปเห็นอะไรบางอย่างที่ทำให้เราเฮ้ยเราก็ทำได้อะแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งได้อะไรเงี้ยเราก็สร้างสิ่งที่ดีด้วยกันให้โลกนี้ได้เราเนี่ยหรอมือสองมือของเราเนี่ยหรอเล็กๆเนี่ยหรอเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โลกนี้ดีได้อะ เราเชื่อว่าถ้าเราช่วยเหลือกันเราจะสามารถเปลี่ยนโลกได้